กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู Addon Space Gadget กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับพอเราเริ่มมาแล้วก็จะมีสมุด guidebook มาให้เราเล่มหนึ่งอะเป็นวิธีการ craft ของนะฮะนี่อ่ะประมาณนี้ฮะไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการ craft เบื้องต้นกันเลย ก็เริ่มจากการ craft กระสุนฮะนี่คือกระสุนนะเป็นกระสุนแล้วก็ใช้ craft อาวุธด้วยนะครับผมนี่ฮะโอเคแล้วก็นี่คืออาวุธนะนี่ครับก็เอาไอตัวกระสุนเนี่ยมา craft เป็นอาวุธอีกทีหนึ่งใช้คู่กันฮะอ่าสูตร craft อยู่ไหนอ่ะนี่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 โอเคครับถ้าไม่มีกระสุนก็จะใช้งานไม่ได้นะแต่ผมถอดออกให้ดูปึ๊บเห็นไหมกดใช้ไม่ได้ฮะกดใช้แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นอันเนี้ยคาถาอันแรกเนี่ยคาถาแรกจะเป็นการเปิด portal นะฮะนี่ฮะอ่าสามารถโยนเปิด portal อย่างนี้ได้เลยฮะอุ้ยระยะมันใกล้จังนะโอเคมันจะเป็นอย่างนี้นี่ฮะอ่าเห็นไหมก็คือเดินแล้วทะลุไปหาอีก portal หนึ่งประมาณนี้ครับอ่านี่ใช้งานยากอ่ะใช้ใช้ใช้งานยากมากอุ้ยอุ้ยเอ๊ะเมื่อกี้นี้มันยิงไปไหนยิ่งกดชาร์จค้างไว้นานเท่าไหร่ยิ่งอันนี้นานเท่านั้นนะเห็นไหมปึ๊บโอเคโอ้ยใช้งานยาก <laughs> ใช้งานยากมากเดี๋ยวผมขอยิงเข้าไปข้างในก่อนอุ้ยอ่าเนี่ยเห็นไหมมันยิงยากอ่ะโอ้แล้วเมื่อกี้นี้อีกประตูหนึ่งผมยิงไปไหนอ่ะอ่ะนี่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 เราสามารถเดินเข้าไปข้างในได้นะครับผมแต่ไม่สามารถเอาม็อบออกมาได้นะนี่ครับเห็นไหมม็อบไม่สามารถผ่านเข้ามาได้ฮะมีแค่ตัวเราที่ใช้งานประตูวาร์ปนี้ได้นะครับผมและก็อันต่อไปนี่ครับอันต่อไปจะใช้เป็นสีเหลืองนะไข่มุกกับสีเหลืองนี่ครับโอเคแล้วก็เอามาคราฟอาวุธฮะอันนี้จะใช้เป็นทองโอเคมาดูวิธีการทำงานกระดานอ๋อเดี๋ยวนะอ๋อมันดูดม็อบเหรอนี่ครับคือเหมือนมันจะดูดม็อบในระยะอันนี้ฮะในในระยะห้าบล็อกอะประมาณนั้นน่ะจับได้สูงสุดห้าตัวด้วยนะเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวนะแล้วถ้าเราชาร์จนานๆล่ะอ๋อยิ่งชาร์จนานยิ่งยิงไกลโอเคนี่ครับอ่าอุ้ยเดี๋ยวนะแล้วมันไปเป็นแผงอย่างนี้เลยนะเนี่ย โอ้โอ้โอ้นี่ฮะ โอเค มันเอาไว้แบบเคลื่อนย้ายม็อบระยะใกล้ๆน่ะ มันเคลื่อนย้ายแบบไกลๆมากไม่ได้นะฮะ และก็อันต่อไปใช้เป็นไข่มุกกับสีเขียวนะครับผม นี่ โอเค สูตรครับอาวุธก็ตามนี้เลยนะฮะ นี่ ให้ดูซ้ำอีกครั้งหนึ่ง โอเค อันนี้ทำงานยังไง อ๋อ คืออันนี้มันพาเราพุ่งตัวไปเลยฮะ เอาตรงๆนะ ผมว่ามีประโยชน์กว่าประตูซะอีกฮะ ในความคิดของผมนะเนี่ย คือสมมติว่าผมอยากขึ้นไปนู่นก็น่าจะขึ้นไปได้ปะ เนี่ยเห็นไหม ขึ้นมาได้โดยไม่ได้รับความเสียหายใดๆทั้งสิ้น มันไปได้ไกลแค่ไหน ไม่ได้ไกลมาก แต่ก็นี่ฮะ เห็นไหม โอเค เออ เยี่ยมนะ ผมว่าอันนี้ใช้ดีกว่าไอ้กระทาอันแรกเยอะเลยฮะ กระทาอันแรกมันเปิดประตู portal แล้วมันแบบเอาม็อบเข้าก็ไม่ได้ด้วยนะ ก็เลยแบบรู้สึกว่าเออ มันใช้งานยาก แต่อันนี้เนี่ย แค่กดชาร์จค้างไว้นานเท่าไหร่ก็พุ่งไปไกลได้เท่านั้นฮะ ดูดิ เนี่ยใช้งานง่ายมากเลย และการต่อไปนี่ฮะครับคู่กับสีเทานะฮะ โอเค ก็จะได้เป็นไข่มุกหน้าตาแปลกๆไปอีกอันหนึ่ง แล้วก็อันนี้คือสูตรคราฟอาวุธเขานะ ตามนี้ครับ นี่ครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งาน อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว คือวิธีการใช้งานก็คือพอเรากดครั้งหนึ่ง เนี่ย กดครั้งหนึ่ง มันจะเป็นการลอยตัวฮะ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อพุ่ง โอเค ลอยตัว กดอีกครั้ง โอ้ยแอะไม่ทัน <laughs> โอเค ดีฮะ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อพุ่ง กดครั้งแรก นี่ฮะ กดใช้งานครั้งแรกมันจะเป็นการลอยตัวฮะ แล้วก็จะร่วงลง แล้วก็กดใช้งานอีกครั้งหนึ่งจะเป็นการพุ่งฮะ ก็ใช้งานค่อนข้างแบบอันนี้อยู่นะ นี่ฮะ เห็นไหม โอเค นี่ อ่า เฮ้ย มันกันตกจากที่สูงให้เราระดับหนึ่งด้วยนะ เนี่ย อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ นี่ฮะ ลอยขึ้น พุ่ง โอ้โห ขึ้นก้อนเมฆได้เลยอ่ะ เนี่ย แล้วก็ตกลงมาไม่เจ็บด้วยนะ นี่ แล้วก็พุ่ง เฮ้ย อันนี้ใช้งานง่ายกว่าเมื่อกี้นี้อีก แต่ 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 สังเกตอะไรไหมฮะ ทุกความสามารถ เนี่ย ก่อนหน้านี้ ไอ้กระทาเนี้ย กับอันเนี้ย ความสามารถเหมือนกันเลยยังไงก็ไม่รู้ นี่นี่นี่ อันเนี้ย กับอันเนี้ย เหมือนกันเลย ก็คือมันพุ่งเหมือนกันอะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ อันนี้กระทานก่อนนะ กระทานก่อนชาร์จค้างไว้เพื่อพุ่ง เห็นไหม ส่วนอันเนี้ยบินขึ้นก่อน แล้วค่อยพุ่ง เออ จะบอกว่าความสามารถมันเกือบจะเป็นอันเดียวกันเลยนะ <laughs> ในความรู้สึกผมอะ ความสามารถมันเกือบจะเป็นอันเดียวกันเลยฮะ สองอันเนี้ย และก็ต่อไปเป็นไอเทมที่เอาไว้วาร์ปไปหาผู้เล่นนะครับผม นี่ครับ สูตรครับตามนี้ คือมันเป็นไอเทมที่เอาไว้วาร์ปไปหาผู้เล่นที่ออนไลน์อยู่ในเซิร์ฟนะฮะ ถ้าไม่มีคนออนไลน์อยู่จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับผม อันนี้ผมบอกไว้ก่อน ซึ่งอันนั้นคือร่างโคลนที่ผมเปิดมาจากมือถือนั่นเองนะครับ มา พอเรากดแล้วมันจะมีชื่อขึ้นมาเห็นไหมฮะ ว่ามีชื่อคนในเซิร์ฟ ถ้ามีหลายคนมันก็จะขึ้นมาหลายชื่อฮะ วิธีการใช้งานก็คือกดไปที่ชื่อที่เราจะวาร์ปไปหา คือกดวาร์ปปุ๊บไปเลยนะ อันนี้ผมบอกไม่ไว้ก่อน มันไม่มีนับถอยหลังห้าวิหรืออะไรอย่างนี้นะ ก็คือเนี่ยกดวาร์ปปุ๊บไปเลยทันที <laughs> คือแบบมันมันน่าจะมีนับเขาเรียกว่าไง มันน่าจะมีนับถอยหลังหน่อยอะในความรู้สึกผมอะก็คือแบบบางทีเผื่อเราแบบ เอ้ยอยากยกเลิก มีอะไรดีๆโผล่มาตรงหน้าพอดีแล้วเอ้ยอยากยกเลิกไว้ก่อนอะไรเงี้ย จริงๆมันควรจะมีนับถอยหลังสักนิดนึง แต่อันนี้คือแบบกดปั๊บไปปุ๊บเลย <laughs> มันเร็วไปหน่อยฮะ แล้วก็อันสุดท้าย นี่ครับ อันสุดท้ายก็เป็นไอเทมที่ใช้วาร์ปเหมือนกันฮะ นี่ แต่ต้อง craft มาสองอันนะ อันนี้ผมบอกไว้ก่อน ต้อง craft มาสองอัน อ้าว ผม craft ผิดอัน <laughs> ไป craft เป็นอาวุธเฉยเลยฮะ แป๊บหนึ่ง โอเค นี่ฮะสองอัน ต้อง craft มาสองอัน แล้วก็ปักแบบนี้ แล้วก็ตั้งชื่อให้มันด้วยนะฮะ อย่างอันนี้ผมตั้งเป็น waypoint หนึ่ง เป็นเซตหนึ่งแล้วกัน เซตหนึ่ง โอเค ส่วนอันนี้เป็นเซตสอง สอง โอเคฮะ นี่ อ่ะ ประมาณนี้ พอเราตั้งชื่อเสร็จแล้ว เวลาเรากดไปที่เสาเนี่ย มันจะมีขึ้นบอกเนี่ย วาร์ปไปหาเซตสอง หรือเซตสองวาร์ปไปหาเซตหนึ่ง แล้วถ้าเราแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด game mode หน่อยนะ ถ้าเราตั้งเสาที่สามเนี่ย เสาที่สามมาตรงนี้ และเราตั้งชื่อเป็นเซตสามปึ๊บ เห็นอะไรไหมฮะ มันก็จะขึ้นมาอีก นี่ฮะ เซตสามก็คือมันเป็นไอเทมที่เอาไว้วาร์ปไปมานั่นแหละ รู้สึกว่าจะไม่เสียอะไรด้วยนะ วาร์ปฟรีปะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอเช็คกัน ใช่ฮะ เหมือนจะไม่เสียอะไรเลยนะ วาร์ปฟรีนะครับผม โอเค ปิด game mode แล้วก็เดี๋ยวลองวาร์ปใหม่อีกรอบหนึ่งอ่ะ ไม่เสียฮะ ไม่ไม่เสียอะไรเลย ก็คือเวลาเรา craft มาเสร็จแล้วก็วาร์ปฟรีเลย เฮ้ย ซึ่งอันนี้ผมมองว่าเป็นไอเทมที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์ใช้ได้เลยนะสำหรับไอเสาเนี่ย ก็คือแบบไปไหนมาไหนสะดวกดีฮะ รวมถึงไอเทม teleport นี้ก็สะดวกเกินไป น่าจะมีนับถอยหลังสักนิดหนึ่งนี่ฮะ teleport ไปหาเพื่อนได้เลย ทันทีฮะ โอเคผมสำหรับแอดออน Space Gadget ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผม และก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย